ดูเรื่องต่อไปฮะเรื่องนี้เขาบอกว่าแหม ออกไปแล้วก็น่ารักดีเพราะว่าคนเราเนี่ยครับบางคนก็ตั้งใจจะเก็บเงินเก็บทองนะ
แต่ไม่มีใครทำหล่น
บางทีมันเก็บไม่ได้เออไม่มีใครทำหล่นใช่ไหม
<laughs> อ่า
เอาจริงๆ
เอาจริงๆยังไงยังไง
เอาจริงๆคือหมายความว่าเก็บเงินเก็บทองให้มันได้จริงๆบางคนนะ
เออ
ตั้งใจอยู่ตั้งแต่ปีนี้สิบปียังเก็บไม่ได้
อืม ก็แหมก็ไม่ยอมเก็บเอง
มันมีตัวอย่างครับ มีตัวอย่างว่าช่างซ่อมรถคนหนึ่งครับ
ค่ะ
แกเก็บเงินได้ครับจนซื้อทองได้ครับ
อือหือ
แต่เก็บเป็นอะไรครับไปดู ร้านทองสุพรรณนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ มีหนุ่มที่ชอบบิ๊กไบค์เขาเก็บเงินมาเป็นปีแล้วครับ
อืม
แต่ว่าแกเก็บเนี่ยนะฮะ เป็นเหรียญสิบบาทครับหิ้วเลยครับ
โอ้โหตัวเอ็นเลยนะเนี่ย
หิ้วโอ้โหเอียงเลย
<laughs> ถ้าทางจะเยอะ
หิ้วเลย
กี่บาทน่ะ
เออ เอาไปทำอะไรครับ
เออ
ได้ครึ่งแสนเอาไปซื้อแหวนครับ
ฮะ สี่ห้าหมื่นเลยเหรอ
ไปซื้อแหวน อ่า โอ้โหเหลือเชื่อ รวมๆแล้วเป็นเงินจำนวน สี่หมื่นห้าพัน บาท
อือหือ
นะครับ โอ้เจ้าของร้านเห็นดังนั้นก็แบบเฮ้ยชื่นชมมากเลย นะฮะว่าเก็บเงินยังไงเนี่ยดูดิเทออกมาเหรียญห้าเหรียญสิบครับ เทออกมาเหรียญห้าเหรียญสิบครับ
อือหือ
นับแล้ว สี่หมื่นห้าพัน แกบอกว่าแกมีอาชีพซ่อมมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็อยากได้แหวนฮาเล่มากเลย
แหวนฮาเล่
เออเขาเรียกแหวนฮาเล่ ก็เลยเก็บเงินมาเป็นปีเลยเพื่อจะเอามา ซื้อแหวนที่ชอบ
แต่ส่วนใหญ่ก็เหรียญสิบนะ ใช่ไหมเหรียญสิบเป็นส่วนใหญ่
เออ
เออก็เก็บเก่งนะเนี่ย
อีกอีก อีกฝั่งนู้นหรือเปล่าที่เหรียญห้าเหรียญสิบอะไรของแกนั่นแหละ
อ๋อ
นะครับ ก็แหวนฮาเล่ผมก็ไม่เคยเห็นนะฮะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง
น่าจะเป็นแหวนทองและเป็นลวดลายอ่ะอันนี้นี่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 
เออ นี่ใช่ไหม อ๋อลักษณะแหวนฮาอ๋อก็คือเขียนว่าฮาเล่นี่แหละ
แต่เป็นทองอันนี้ลมลมเขาเรียกลมลมยาใช่ไหม
เออ โอ้มีมีเพชรด้วยมั้งน่ะ มีเพชรด้วยทองคำขาว
โอ้ยสวยสวย อืม
ทองคำล้วนเป็นงานลงยา
อืม
ราคา สี่หมื่นห้าพัน อุ้ยก็สวยของแกนะ
สวยค่ะ
โอ้แกอยากได้เนาะ
สวยเลยแหละ อืม
ว้าว นะครับแกก็อาศัยเก็บเงินเหรียญเนี่ยฮะเก็บไว้เก็บไว้โอ้ไม่น่าเชื่อหนึ่งปีนะ
อืม
กลายเป็น ความเออภาพที่ดูแล้วก็เฮ้อ
เอ ถ้าหนึ่งปีจะเก็บวันละกี่บาท
เนาะ ปีหนึ่งอ่ะแกเก็บเท่าไหร่ล่ะ
ปีหนึ่งมีสิบสองเดือน
เหรียญทั้งหลายแกก็เก็บไว้เก็บไว้
สามร้อยหกสิบห้าวัน
เออ เหรียญนี่เก็บได้เยอะนะคุณรัชนี
กี่บาทกี่บาทพี่อ้น ยี่สิบบาท
เหรียญเนี่ยเวลาเราเหลือจากแบงก์อ่ะ
ได้เกินอ่ะ เออ
เราเอาไปเก็บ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 ไว้เนี่ย
ต้องวันละร้อยเลยเหรอ
มันเยอะนะ
เออ
บางวันอาจจะมากกว่าบางวันอาจจะน้อยกว่าแต่โดยเฉลี่ยมันก็ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
อืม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  ไม่ใช่อะไรหรอกจะเก็บบ้าง
เออ คุณรัชนี
ร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้อยยี่สิบห้าบาทต่อวัน
คุณจะมาทำเป็นแหมจะเก็บบ้าง
จะจะเก็บซื้อซื้อแหวน
คุณนะมันเงินถุงเงินถัง โถ่เอ
เงิน้เงินถุงเงินถังที่ไหน
ย คุณน่ะเงินถุงเงินถัง
คุณพูดซะดิฉันรวยมากเลย
เนี่ยเศรษฐินีบ้านหนองฮีตัวจริง
สำสมพรปากสาธุขอให้ถูกงวดหน้าเลยนะเป็นเศรษฐี
เออ ที่ดินเขาอยู่ที่บ้านหนองฮีเนี่ยประมาณครึ่งหมู่บ้าน
จริง สา ธุ
ประมาณครึ่งหมู่บ้าน
คุณก็พูดเกินไป
เออ
เออ
ปล่อยควายเดิน มีฟาร์มควายอีก
ค่ะคือไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะ
อ่า ฟาร์มควาย
ไม่ค่อยมีเพื่อนก็เลยเลี้ยงควาย
เออ